สวัสดีค่ะพี่คองบิ๊กแจ๊สบิ๊กนุรายการสดจ้า ถามอะไรจ้า
ฝรั่งต้องใช้สูตรไหนบ้างครับ
ฝรั่งเหรอ
ครับ
ตอนนี้ติดดอกติดลูกหรือยัง
กำลังครับ
กำลังก็เน้น2กับ3ไปก่อนค่ะพี่นะคะจริงๆแล้วฝรั่งสามารถใช้ทีเดียวครบทุกสูตรได้นะคะตอนนี้รุ่นแรกหรือรุ่นที่เท่าไหร่แล้วคะ
สองสาม เพิ่งจะเป็นนี่ครับรุ่นแรก
อ๋อถ้าเพิ่งจะเป็นพี่ก็ถ้าติดดอกอยู่ติดลูกอยู่ก็เน้น2กับ3ไปก่อนนะคะพี่นะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวพอลูกโตใกล้ที่จะเก็บแล้วก็โฉบสูตร4ส่วนรุ่นต่อไปถ้ามันมีหลายรุ่นนะพี่สามารถใช้1 2 3ได้เลยนะ
อ๋อหนึ่งสองสาม
แต่ช่วงนี้ใช้ 2กับ3ไปก่อน นะเพราะถามว่าถ้าใช้
ครับครับ ครับ
1 2 3 4พร้อมกันน่ะในรุ่นต่อไปอ่ะ1มันจะได้ติดดอกติดลูกติดผลมีหลายๆรุ่นนะคะแต่อันนี้รุ่นแรกกับพี่เน้น2กับ3ไปก่อนนะถ้ามีอะมิโนบำรุงดอกก็มีก็ใส่ไปด้วยถ้ามีอะมิโนบำรุงผลถ้าติดผลแล้วก็ใส่ไปด้วยนะคะ
ครับ ครับครับ ครับ อ๋อครับ
จากของพี่คลองมีครบเรียบร้อยทุกสูตรนะ
ครับ
รุ่นแรกใช้2กับ3ไปก่อนนะพี่นะ
ครับครับ
เดี๋ยวพอลูกโตได้สักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวก็ค่อยเพิ่มสูตรเอานะ
อ๋อครับครับ
จ้าจ้าจ้า